เป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาทีเดียว เมื่อเกิดการปะทะอย่างดุเดือดบริเวณชายแดนไทย-กัมพูชา ที่บริเวณช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี จนมีทหารกัมพูชาเสียชีวิต1ราย ตามมาด้วยการตรึงกำลังของทั้งสองประเทศ ท่ามกลางความหวาดผวาของคนในพื้นที่ เพราะเมื่อใดที่เกิดการสู้รบ ย่อมหมายถึงความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แน่นอนว่าไม่มีใครอยากอยู่ในสภาวะความเสี่ยงเช่นนี้ ซึ่งได้แต่หวังว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้โดยสันติไม่ถูกปั่นกระแสไปกับลัทธิคลั่งชาติ สิ่งหนึ่งที่จะทำความเข้าใจถึงเหตุการณ์ในพื้นที่ คงจำเป็นที่จะต้องทราบถึงที่มาที่ไปของปัญหาดังกล่าว มติชนClearCut จะพาไปย้อนไทม์ไลน์ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ช่องบกเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตที่ยังไม่ได้มีการแบ่งเขตแดนอย่างเป็นทางการ ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา และเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อนดังกล่าวโดยช่องบกเป็นเขตพื้นที่เชื่อมต่อชายแดน 3 ประเทศคือ ไทย ลาว และกัมพูชา กินพื้นที่ประมาณ 12 ตารางกิโลเมตร และได้รับการขนานนามว่าสามเหลี่ยมมรกต สำหรับประเทศไทยอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนประเทศลาวอยู่ที่เมืองมูลประโมก แขวงจำปาสัก และในประเทศกัมพูชาคือเมืองจอมกระสาน จังหวัดพระวิหาร เดือนมกราคม พ.ศ. 2528 ถึงเดือนธันวาคม พ.ศ. 2530 ช่องบกได้กลายเป็นสมรภูมิรบระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพเวียดนามที่ควบคุมพื้นที่กัมพูชาขณะนั้น โดยเกิดจากการที่เวียดนามรุกล้ำเข้าไปในพรมแดนไทย แต่สุดท้ายกองทัพไทยโดยเฉพาะกองกำลังสุรนารีก็สามารถขับไล่ทหารเวียดนามออกไปได้ แต่กระนั้นปัญหาการทับซ้อนของเขตแดนก็ยังไม่ชัดเจนจนถึงปัจจุบันกระทั่งเหตุปะทะกันล่าสุดระหว่างทหารไทยและกัมพูชาที่เริ่มขึ้นตั้งแต่เช้ามืดเวลา 5:30 ของวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 หน่วยเฉพาะกิจที่ 1 กองกำลังสุรนารีของไทยได้รับรายงานว่าทหารกัมพูชาเข้ามาวางกำลังในพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนซึ่งไม่เป็นไปตามข้อตกลงที่มีอยู่ ฝ่ายไทยจึงจัดชุดประสานงานเพื่อเข้าพูดคุยเจรจาตามแนวทางที่เคยปฏิบัติ ต่อมา 5:45 เมื่อถึงบริเวณดังกล่าวกำลังส่วนระวังเหตุของทหารกัมพูชาได้เข้าใจผิดและเริ่มใช้อาวุธ ฝ่ายไทยจึงใช้อาวุธตอบโต้กลับไป โดยการปะทะใช้เวลาประมาณ 10 นาที ภายหลังเกิดเหตุการณ์พลตรีทนโซวัน รองผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่ 3 ของกัมพูชา ได้ประสานทางโทรศัพท์กับรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีของไทย และสามารถตกลงยุติเหตุการณ์ได้ภายในเวลา 5:55 นาทีต่อมา RFA คแมรายงานว่าเหตุปะทะดังกล่าวมีทหารกัมพูชาเสียชีวิต1ราย ขณะที่ฝ่ายกองทัพของไทยยืนยันว่าไม่มีทหารไทยได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุดังกล่าวและทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังในพื้นที่เพื่อป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอยและจัดให้มีการเจรจาระดับสูงในวันที่ 29 พฤษภาคมเพื่อหาทางออกจากสถานการณ์นี้ ขณะที่ฝ่ายกองทัพกัมพูชาอ้างว่าสาเหตุของการปะทะกันเกิดขึ้นหลังจากทหารกัมพูชากำลังลาดตระเวนตามปกติ แต่ถูกทหารไทยเปิดฉากยิงก่อน ด้านฝ่ายไทยระบุว่าทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน เนื่องจากความเข้าใจผิด และทหารไทยต้องตอบโต้เพื่อป้องกันตัวนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความเข้าใจผิดของทุกฝ่าย ที่มีการพูดถึงจุดที่แต่ละฝ่ายมีการลุกล้ำดินแดนเข้ามา โดยเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้คุยกับที่ปรึกษาของสมเด็จฮุนเซน และรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชา ซึ่งหลักการที่พูดคุยคือไม่อยากให้มีการเผชิญหน้า และไม่อยากให้มีการพูดคุยเรื่องดินแดนในเวลานี้ ด้านสมเด็จฮุนเซน ได้โพสต์แสดงความเสียใจกับครอบครัวของทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะกัน และขอประณามบุคคลที่ก่อเหตุรุกรานดังกล่าว ที่คล้ายกับการบุกรุกปราสาทเขาพระวิหารเมื่อปีพ.ศ. 2551 ถึง 2554 และไม่ต้องการเห็นการต่อสู้เกิดขึ้นอีก แต่สนับสนุนเต็มที่ต่อการตัดสินใจของรัฐบาลกัมพูชา ที่จะส่งทหารและอาวุธหนักไปที่ชายแดน เพื่อป้องกันตัวหากเกิดการรุกรานอีก ขณะที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะได้เดินทางไปยังช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม เพื่อพบกับพลเอกเมาโซพันธ์ผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชา เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น และจะมีการนำภาพถ่ายทางอากาศไปเปิดให้ดูอย่างชัดเจนว่า พื้นที่ที่ทหารกัมพูชาเข้ามาขุดคูเล็ตเป็นพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อน เลยเข้ามาใกล้เขตแดนไทย หรือละเมิด MOU 2543 หรือไม่ แม้จะเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง แต่ก็ยังน่ายินดีที่รัฐบาลไทย มีท่าทีชัดเจนต่อการเจรจาอย่างสันติ และการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียม หรือการวางแผนที่ที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายเพื่อขจัดปัญหาความขัดแย้ง อย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทไม่ได้มีมิติแค่เขตแดน แต่ยังมีเรื่องของประชาชนที่อยู่อาศัย และทำมาหากินในเขตพื้นที่อันอาจไม่ได้สามารถแยกขาดกันได้ ดังนั้นการใช้แนวทางสันติวิธีจึงเป็นเรื่องที่ต้องยึดถือให้มั่น อย่าหลงไปกับกระแสคลั่งชาติ ชาตินิยมสุดโต่งจนกลายเป็นเครื่องมือเพื่อประโยชน์อื่นใด อย่างน้อยก็เพื่อให้คนในพื้นที่หายใจหายคอได้อย่างสะดวก ไม่นำปัญหาไปถั่งโถมให้คนในพื้นที่อีก
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ